เฮ้ ตื่นหมด
เดี๋ยวก่อนหวัดดีเขาก่อนนี่ หวัดดีเลย
บัดดีอย่างมึงปรากฏกล่องกูที่บัดดีได้วะ กด
แล่นยังของมึงแล่นยัง
แน่นแล้ว
หนึ่งสองสาม
สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
FC อำพรไก่แก้ว FC ราตรีนะจ๊ะเนาะมื้อนี้พี่อำพรก็มา กินใน ส้มตำกับข้อหมูย่างนะจ๊ะเนาะ
กระเพาะหมูย่าง
บ้าน กระเพาะหมูย่างบ้านพี่ราตรีนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มาออกคลิปหมู่มาออกคลิปนำกันจ้ะมาออกคลิปนำกันจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดี FC ราตรีนำนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไป ฟังไทยฟังลาวฟังยุโรปด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้ราตรีพา อำพรไก่แก้วบ้านอำพรไก่แก้ว Channel มากิน ส้มตำนำกันค่ะพี่น้องจ๋า กับกระเพาะ จ้ะพี่น้อง
กระเพาะหมูย่างนะจ๊ะ
กระเพาะหมูจ้ะพี่น้องจ๋า เรียนเชิญ เพื่อน FC อำพรไก่แก้วด้วยนะคะมากินด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะ
มาจ้ะพี่น้องจ๋ามานี่กระเพาะหมูย่างแซ่บๆยั่วๆนำกันพี่น้องจ๋า
โอเคค่ะ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
จัดเลยค่ะอย่าเบาโดนหลายนะพี่น้องกินเถอะพี่น้อง มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ้า อำพรโอเคเลยลุยเลยค่ะจ้าจ้า
เห็นมาจ้ะ คำแรกยั่วๆแหกหมานพี่น้องจ้า
ยั่วๆค่ะ สั่นไปสั่นมัน
มาจ้านี่จ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้ามา ตำส้มพี่น้องตำส้มยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า ครับพี่น้องครับ
น้ำใหม่จ้า ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
สายบัวพี่น้อง
ถ้าตีขออนุญาตจ้ะพี่น้อง
สายบัวพี่น้อง ครับพี่น้องครับ
โอเคจ้ะพี่น้อง
ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า
ข้างหลังอาจจะหกแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า มีลูกน้อยจ้ะ ลุยเลยลุยเลยบ่เกรงใจเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
ซดน้ำตำส้มพี่น้อง สะใจพี่น้องจ้า
กินเอาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ